เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาพูดคุยทักทายเพิ่งจะได้กินข้าวเพิ่งจะมีเวลาครับผม เฮาก็มานั่งลงมาอัดกับกินข้าวนำเลยครับผมมาคำนวณ คือเก่าแล้วครับผมจับของไปนำคุยไปนำครับผม กับเวลาที่มันเร่งด่วนกับช่วงนี้บ่มีเวลาให้เลยครับผม บ่มีเวลาให้ หวยหุ่นหวยหยังเฮาเลย ยุ่งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตกใจหมดนึกว่าแมวข่อยออกมาอีกแล้ว มื้อเช้านี้แมวออก วิ่งจับกันเมื่อยมาก หัวเข่าแตกเลยครับผม อาจจะพูดมากไปหน่อยต้องขอโทษขออภัยกันด้วยกับเวลาที่เร่งรีบใช่ไหมครับผม แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่สนใจข่อยดอกแม่นบอกครับนี่ กินเป็นกินเข่าวกับมาลงไห้คือเก่าครับผมเป็นแนวทางที่จะมีเวลาพัก อัปเดตอาการแม่จักหน่อยนึงก็คือว่า เมื่อนี้ก็ไปฉีดยาบำรุงมา รู้สึกหมดแรง แม่หมดแห้งเมื่อยหมดแห้งคนหมดแห้งนะครับ เพราะว่า ความดันขึ้นปูดปีดเนาะมันหนอกเนาะ มือนี่ก็ไปให้หมอฉีดยาบำรุง เพิ่งกลับมาครับ เพิ่งกลับมาก็มากินข้าวนี่แหละครับผมพักผ่อน ช่วงนี้ก็แอบมาแวบหน่อยนึง มาแวบหน่อยนึงครับมาลงหายกินข้าว มา สำหรับคนที่รอยังรอกันอยู่หรือเปล่าบ่ได้คำนวณลาวให้เด้อครับมื้อนี้ยุ่งหลายถ้าจังใดบ่เข้าก็เฮาก็ต้องไปต่อลาวด้วยตัวเลข คำนวณจากฮานอยเนี่ยนะครับบวกลาวไปเลยครับผมอัตโนมัติถ้าผู้ใดยังมักแนวทางทางช่องเฮามีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลข ก็เป็นแนวทางนะ เมื่อวานนี้เฮากับเขาครับ เขาทั้งสองเลยเนาะ สองน้อยเลย เขาพิเศษกับ VIP หมู่วานครับผมมา มื้อนี้ครับ ฮานอยประจำงวดวันที่18พฤหัสวันพฤหัสมีหวยลาวบวกหวยลาวไปเลยครับผม วิ่งลูด มื้อนี้ ลูด4วิ่ง4ฟันธง สายลูด4วิ่งลูด ฟันธง4ครับมื้อนี้เด่นไปที่4 4กับ9มื้อนี้คำนวณได้4กับ9ตัวเด่นจัดไปตัวหนึ่งคือ4ครับลูด4วิ่ง4 4ตัวเน้นครับเน้น48 49เน้น48 49 4จับคู่40 47ลูด4ฟัน4 48 49 40 47ฟันธงครับ4นะ ไม่รู้ว่าจะออกมูหรือออกจา ผมเผาลุงลัง ไปต่อกันเลยครับ 9 ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ 9 9 จับคู่ครับ 90 97 98 90 97 98 จัดไปครับผม กับแนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่ง อีกทางช่องทางหนึ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดี การคำนวณเฮากับใหญ่เขาทุกวันแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งมาให้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทางช่อง ขอบคุณทุกการช่วยเหลือทางช่อง ขอบคุณสำหรับอาหารแมว ขอบคุณครับผม มา ตัวกันครับ 80 87 07 จัดไปครับ ตัวกัน 80 87 07 10 ตัวเจาะ เด่น 1 ตัวคือ 4 ฟันธงไปที่ 4 นะครับผม อีก ผมก็อาจจะบดผมเผาหัวก็โตครับ มาจับ 3 ตัว 48 เอาไหมครับ 448 848 449 949 จัดไปครับผม เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวกะนั่นแหละครับผมสำหรับมื้อนี้กะมาเพียงเท่านี้ครับผม อาจจะบ่มีเวลาให้กันเลยกะขนาดกล้องยังต้องใช้มือจับครับผมเนาะต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ